ชาลัดพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของมะนาว
น่าสนใจครับผมดูข้อมูลแล้วเนี่ยเป็นปัญญาชนที่ออกจากงานเงินเดือนระดับหลายหมื่น
ครับ ครึ่งแสนน่ะอ่า
ครึ่งแสนเนี่ยนะ แล้วมาทำโดยวิธีคิดของญี่ปุ่น
อ่า
ปรากฏว่าได้ผลดีทำหลังจากออกจากงานไม่กี่วันก็คุ้มกับเงินเดือนที่ได้สูงแล้วด้วยซ้ำ
เออ กลายเป็นว่าทิ้งเงินเดือนครึ่งแสนมาแล้วไป่ได้ดีกว่ากับแนวทางที่เลือกทำ
ใช ใช่ใช่ คือคนเขาส่วนใหญ่แล้วเขามองไม่เห็นคุณค่าของเกษตรกร
อืม
แต่เกษตรกรในวิถีใหม่ของประเทศที่พัฒนาแล้วก็น่าสนใจมากเลยครับ
อ่า เป็นอย่างไรต้องสนทนากับท่านนี้ครับ เจ้าของสวนมะนาวภูนิตาจังหวัดสระแก้วนะครับ คุณลัดดาวัลย์ พุ่มจันทร์ คุณต่อยอยู่ในสายกับเราครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอ่านข้อมูลแล้วน่าสนใจมากเลยว่า
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงเลือกทิ้งงานในภาคเอกชน แล้วมาเริ่มต้นกับการทำสวนเกษตรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อพอดีช่วงมีช่วงหนึ่งอะค่ะคือทางบริษัทเขาส่งไปดูงานที่ต่างประเทศเนาะไปดูไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมานะคะ
ครับ ห้าห้าห้า
อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยพอดีแบบว่าบริษัทที่อยู่เนี่ยมันเป็นแบบ บริเวณรอบๆค่ะเป็นเอ่อมันเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอะค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือเขาทำนาทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ห้า
แล้วแบบเออไปเห็นเขาทำทำนาทำไมญี่ปุ่นมันทำทำนากันแค่สองสามคนทั้งๆที่แบบบริเวณที่มันกว้างมาก
เออ
อืม
เออ ของเรา
ห้า
เราก็เห็นเออ
ใช้เยอะมาก
เขามี
เขาทำยังไงฮะ
เขามีนวัตกรรมอย่างพวกมีรถเกี่ยวมีอะไรตั้งแต่
อืม
ห้า
ประมาณเกือบสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
อ่า
ครับ
บ้านเขาก็ยังมีแล้วแต่บ้านเราเนี่ยเพิ่งมาแบบหลังๆนี่เพิ่งมี
อ่า ครับ
ห้าห้าห้า
ก็เห็นว่าเออทำเกษตรมันไม่ยากแล้วก็วิธีการทำเขาอย่างพวกยกแปลงผักพวกปลูกผักกินเองไม่ต้องไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะก็คือ
เออ
ห้า
อยู่นู่นเราต้องใช้ชีวิตเนาะต้องซื้อของทุกอย่าง
อืมอืม
ห้า
ค่ะแต่ทีเนี้ยก็คือแบบเออถ้าเราปลูกเองก็คือลองปลูกแถวแถวหอพักแหละ
อ่าอ่า
ห้า
ก็เอาพวกผักพวกอะไรไปปลูกมันก็ขึ้นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ <laughs> ทดลอง
ก็เลย ก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะถ้าเรามาบ้านเราแบบประมาณว่าหา
อืม
ที่เราปลูกแล้วสามารถที่จะไม่ต้องไปซื้ออะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็
ครับ
หาเก็บเอา
อืม อืม
บ้านที่เราปลูกอะไรเงี้ย
ห้า
ครับ
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำต่อยอดอะไรเลยนะคะก็
ห้า
อื
คือแบบ
ม
เห็นเห็นแค่แบบเรื่องการกินการอยู่เท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ครับ
พอกลับมาก็เลยทดลองเลยทีนี้
ใช่ค่ะพอกลับมาก็ลองทดลองดูค่ะก็คือตอนแรกไปปลูกเมลอนนะคะ
อ่าอ่า
ห้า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 
เรื่องของเรื่องอ่ะเล็งเห็นว่าเอ้ยเอาอะไรดีนะที่มันแบบสามารถแบบคืนทุนแล้วราคาแพง
ครับ
<laughs> เพราะตอนนั้นเมลอนก็ราคาสูงเนาะเออ
เออก็ ใช่ค่ะราคาราคาสูงทดลองไปซื้อมากินดูค่ะก็คือ
ห้า
ราคาสูงมากก็ลองลองปลูกดูซิมันจะได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ปลูกที่บ้านเพื่อน
อ่า
ลองดูประมาณสามร้อยต้นนะคะ
อ่า
ก็
สรุปผลออกมาคือ ไม่รอด
<laughs> มันก็ออกลูกออกลูกค่ะ แต่มันแบบมันไม่หวานอ่ะมันไม่ได้
อ่
อ่า
แบบที่เราคิดค่ะมันมัน
า มันยากกว่า
ไม่ได้ ทำความหวานไม่ได้ค่ะ
อ่าอ่า
ครับ
เราอาจจะแบบไม่ได้อยู่กับเขาทั้งวันเนาะเราทำงานด้วย แล้วก็ใช้เวลาช่วงเย็นมาดูอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ฮ่าฮ่า
แล้วมาลงตัวที่มะนาวได้ยังไง
มันไม่ได้
รู้ได้ได้ข้อมูลจากที่ไหนว่ามะนาวดีครับ
อ่า
คุณรัตวันครับ
ก็ ดู เอ่อชอบดูเกษตรอยู่แล้วอะค่ะ
ฮ่า
ก็เห็นเขาพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ชลบุรีอะค่ะ ก็คือเขาเป็นนักวิชาการ
อืมฮึ
ครับ
แล้วแล้วเขาก็ปลูกมะนาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมันไม่มันไม่ไกลจากเอ่อระยองเท่าไหร่ก็เลยไปดูค่ะ ตอนนั้นทำงานที่ระยองเนาะ
ฮ่าฮ่า
อืม
ก็ไปดูที่สวนเลยก็คือเห็นมันออกลูกเต็มเลย
เจ้า
แล้วไปสอบถามเรื่องรายละเอียดเขาว่ามันมันออกลูกแบบไหนยังไงมันให้ลูก ติดลูกเอ่อใช้เวลากี่เดือนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็ปรากฏว่าประมาณเจ็ดแปดเดือนมันก็ให้ผลแล้ว
โอ้เอ๊ะแต่
อืม
ค่ะช่วงนั้น
มะนาวมัน
มันขึ้นอยู่กับพันธุ์บางพันธุ์ใช่ไหมครับที่ใช้แค่เพียงแค่เจ็ดแปดเดือนเนี่ยครับ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าช่วงนั้นน่ะที่ที่ฮิตฮิตมากเลยก็คือแป้นพิจิตรหนึ่งเนาะมีช่วงหนึ่งเนาะที่เขาแบบ
อืมอืม ครับ
เออเขารณรงค์กันปลูกช่วงนู้นนะคะ
อืมฮึ
ก็เลยลองเอามาปลูกดูค่ะลองเอามาทดสอบดู
ครับ
ห้าหกต้นเนี่ยค่ะซื้อมาแล้วก็มาลองทดสอบดู
อืม ครับ
แล้วมันได้ผลดีค่ะก็เลยแบบเออมันมันออกดี ทำแล้วมันแบบเห็นเห็นเลยว่ามันสามารถที่จะแบบ
ฮ่า
เอ่อต่อยอดไปได้อีก
อืมอืม
ฮ่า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 
มันมันต้องมีกระบวนการดูแลหรือเปล่าคือผมผมทดลองเคยลองปลูกเหมือนกันมะนาวแป๊บเดียวอ่ะใบหายหมดเลยหนอนกิน
อืม
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะมันต้องมีวิธีการ
ดอกดอกไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่ออกเลย
ฮ่า
เออ
ค่ะ
แล้วเราต้องมีกระบวนการดูแลมันยังไงครับ
ดูแลยังไงถึงจะดีสำหรับมะนาวอะครับ
แต่ช่วงแรกที่เราดูนะคะก็จากที่ เออเราก็ตอนนู้นยังทำงานอยู่เนาะก็วิ่งไปวิ่งมานี่แหละจาก
อืม
ครับ
แก้วสระแก้วไประยองอะค่ะก็
ครับ
ฮ่า
ก็ทำช่วงวันหยุดก็กลับมาอะไรเงี้ยค่ะ
ฮ่า
ก็
อืม
ตอนปลูกแรกๆก็โดนหนอนกินเลยค่ะ
<laughs>
ก็ ใบโกรนหมดเลยก็คือคนที่บ้านเขา
เออ
พ่อแม่เขาบอกว่าไม่ไหวละมั้งอะไรประมาณ
อืมนั่นสิ
ฮ่า
<laughs> ก็เลย
<laughs>
ลอง คือหาวิธีการว่าทำแบบไหนว่ามันถึงจะไม่มีไม่เอ่อไม่โดนหนอนกิน
อืมอืม
ก็ไปได้แบบเออความรู้มาก็
อืม
ตัดแต่งกิ่งใหม่พ่นยา ใส่ปุ๋ยค่ะ
ครับ
ทำไปแล้วมันก็ ทำตามก็คือแบบประมาณว่าอ่าประมาณเดือนนึงพ่นทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะก็
แปลแปลว่าเราก็ยังใช้สารเคมีใช้อะไรมาเป็นตัวช่วยด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าเป็น
ใช่ค่ะเราเราเราก็ยังตอนตอนแรกๆก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะตอน
ฮ่า
อ่า
คือมันต้องใช้
อ่าฮะ
มันต้องใช้ส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือช่วงเวลาที่มันจะต้องใช้มันต้องใช้ค่ะ
ครับ อื
เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าแถวเนี้ยเขาใช้เคมีกันหมดเลย
ม อ
อืมื
ม
ถ้าที่อื่นใช้เคมีแมง
ครับ
แมลงก็จะมาอยู่กับเราไงคะเรา
อ่า
อืม
ใช้
เพราะเพราะเขาโดนไล่มาหมดเลยก็มาอยู่กับตรงที่เราไม่ได้ใช้
มาเลยแหละ ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ตอนแรกเป็นแบบแรกแบบแรกก็คือแบบไม่ใช้เลยแหละ ก็คือปล่อยมันเลย
ครับ
มันก็มาที่เราคนเดียวเลยค่ะ
อืม ครับแต่มันก็จะมีช่วงเวลาละว่าช่วงนี้ใช้ช่วงนี้ไม่ใช้อะไรยังไงเพื่อทำให้คุณภาพของผลผลิตที่เราได้เนี่ยมันมันดูมีคุณภาพมากขึ้นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่เราเราต้องศึกษาให้ให้ดีระดับหนึ่งอ่ะของมะนาวนะคะ
อืม ครับ
ครับ
คือต้องคอยสังเกตดู ไม่ใช่ว่าสามเดือนแล้วมาดูทีนึงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เนาะเราก็ เราต้อง
คุณ คุณลัดดาวัลย์ครับถ้าถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้มาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
คืออะไรครับในการที่เรามาใช้ปลูกมะนาวเนี่ยครับ
อ๋อเรื่องของการประหยัดพื้นที่ในการใช้อะค่ะ อย่างอย่างมีพื้นที่จำกัดหรือว่า
ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การปรุงดิน
อืมอืม
อ่า
อย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเฮาส์เนาะเขาทำเป็นในเฮาส์ในโรงเรือนนะคะเพราะ
อ่า
อืม
ว่าที่บ้านเขาอากาศมันก็จะแปรปรวนเนาะ
ครับ
อ่า
ช่วงหนาวก็หนาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็วิธีการเขาอย่างในโรงเรือนอย่างเงี้ยเขาทำทำแบบไหนทำไมผักเขาถึงงามทำไมต้นไม้เขาถึงสวย
อืม
เออเราก็เห็นว่าเขาแบบ เออทำดินยังไงแบบไหน
อ๋อ
อืมอืม เหมือนเหมือนกับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ของเราก็
ว่าเราใช้
เอามาเอามาเป็นพวกบงบ่ออะค่ะ ที่เราใช้กำจัดวัชพืชก็ง่าย
ครับ อืม เหมือนกับมันคือวิธีการใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมมาแล้วก็ลดการใช้แรงงานให้มัน
ค่ะ
ตอนนี้คุณลัดดาวัลย์ทำด้วยแรงกี่คนครับ
น้อยลง
ตอนแรกเลยก็ใช้คนในในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นพ่อแม่พี่น้องเราเองเนี่ย
ครับฮ่า
อืมฮึ
จริงๆอยู่ในสวนมีอยู่ประมาณสามคน
อืม
ฮ่า พื้นที่ขนาดไหนครับความกว้าง
เอ่อที่ทำอยู่ทั้งหมดเอ่อถ้าเป็นสวนมะนาวประมาณสามไร่ค่ะ
สามไร่เองนะฮะฮ่า
โหไม่น้อยนะอ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าบริเวณทั้งหมดเลยคือปลูกปลูกพืชหลายๆอย่างอะค่ะ
ฮ่าฮ่า ครับฮ่า
อ่า
สามสิบไร่
โอ้ เท่าเท่าไหร่นะครับ
สามสิบไร่
สามสิบไร่โอ้
อ๋อสามสิบไร่ใช่ไหมฮะที่ที่สระแก้วนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือแปลว่าไม่ได้ปลูกเฉพาะมะนาวอย่างเดียวแหละแต่ว่ามีพืชผลทางการเกษตรอื่นๆด้วย
อืม
ใช่ค่ะใช่
อ่า
เห็นเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งในรายงานของผู้จัดการที่บอกว่าอย่าปลูกอย่างเดียว
อืมอืม
มันเกิดขึ้นความคิดนี้ยังไงครับคุณลัดดาวัลย์ครับ
เรื่องของเรื่องก็คืออย่างมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
มันจะมีหน้าที่มันถูกกับแพงเนาะ
ครับ
ก็ ยังคิดอยู่ว่าถ้าช่วงที่ที่เขาไม่มีผลผลิตเราจะทำอะไร
อืมอืม
ฮ่า
ตอนตอนช่วงที่ยังทำงานอยู่เนาะยังก็มานั่งคิด
ฮ่า ครับ
เพราะว่าถ้าเราถ้ามะนาวไม่มีขายเราขายอะไรล่ะ
อืม
อืม
ช่วงนั้นเราก็ขาดรายได้ใช่ไหมคะก็เลย
ครับ
ฮ่า
ลองหาพืชอื่น ก็อย่างจะเป็นเป็นพวกเอ่อ สะเดา
ครับ
สะเดานอกฤดูนะคะ
ฮะ
ที่มันสามารถออกก่อนฤดูก่อนก่อนชาวบ้านเขาอ่ะมัน
อืม ฮ่า
อืม
สามารถที่จะแบบ
ฮ่าฮ่า
ต่อยอดได้ด้วยอะไรเงี้ยก็คือ หลังหลังจากเก็บมะนาวเสร็จเรียบร้อยหน้าฝนสมมตินะคะที่เรา
ครับ
อืม
ทำนอกฤดูนะ
ครับ
ฮ่า
เราก็ปล่อยมันเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะพอดีสะเดาออกพอดีอย่างเงี้ย
อื
อ๋อจังหวะ
เรา
ม
เวลาดีด้วยฮ่าฮ่า
ก็สามารถที่จะขายต่อไปได้เลย
ครับเอ๊ะแต่
ฮ่าฮ่า
ไอกระบวนการดูแลพอมันหลากชนิดมากๆมัน
เออยุ่งไหม
เออไม่ต้องแบ่งกัน
ลำบากไหม
ก็ยุ่งเหมือนกันนะคะแต่ว่า
ฮ่า
ก็คือเราเราต้องแบ่งแยกให้ดีอย่างอย่างสมมติว่าเราเราอยากจะได้อย่างสะเดาอย่างเงี้ยเราช่วงเนี้ยมันเก็บดอกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ฮ่า
เราก็ไม่ทิ้งอย่างอื่นเนาะสะเดาเก็บดอกมันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะไม่ได้นาน
ฮ่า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 
ครับ
ใช่
อืม
นานๆอะไรเงี้ย
เพราะผมเข้าไปดูข้อมูลนะเห็นหลายอย่างหญ้าหวานเอยฝรั่งแตงโมอ้อยคั้นแบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่มีหมดเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็
แล้วยังมีพิซซ่าด้วยปลูกยังไงครับ
เออเออ <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนั้นเอามาทำ
พอดีพอดี <laughs> เรื่องของเรื่องอ่ะสิ่งที่ปลูกเนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ยมันมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มันไม่ต้องไปดูแลประจำตลอดก็
ฮ่าฮ่า
ทนได้
ครับ
ทนทนไม่ต้องดูแลเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
ฮ่า
อืมอืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องดู
ครับ
แต่ถ้าเราปลูกผักเนี่ยเราต้องทิ้งทุกอย่างเลยนะเพราะผัก
เออใช่ใช่ใช่
คือ
เออเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่
ต้องรดน้ำค่ะ
ครับ
ฮ่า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 
แต่สะเดานอกฤดูเนี่ยไม่ต้องเลยไม่ต้อง
ฮ่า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 
แล้วก็ มะนาวเราก็ปล่อยเลยไม่ได้
อ่าอ่า
ฮ่า ฮ่าฮ่า
ค่ะ
เอ๊ะถ้างั้นเราทำการตลาดยังไงครับเขามาซื้อเราถึงสวนเลยมาเที่ยวที่สวนหรือว่าเราต้องมีเออผ่านพ่อค้าคนกลางหรืออะไรยังไง
อืม เออ หรือว่าเราต้องส่งไปฮะ ฮะ
อ่าจริงๆเลยก็คือมันเป็นปากต่อปากเนาะ
อ่า
อืม
แต่ทำมะนาวมาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ พอเขาเห็นว่าเราทำมะนาวแล้วแบบเออส่วนนี้มีมะนาวไว้บ้านนี้มีมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เขาก็แบบพ่อค้าแม่ค้าวิ่งมาหาเราเลย
อืม
อืม มา
เดิม
และอีกอย่างก็
ถึงที่
เดิมทีสระแก้วนี่ไม่มีคนปลูกมะนาวเลยใช่ไหมครับ
คือ ตอนแรกอะมีค่ะแต่มันมีน้อย
อ๋
อ่า
เยอะ
อครับ
ค่ะ
สระแก้วที่ดังๆแต่ก่อนก็พวกพวกแตงทั้งหลายแหล่เนาะเออแคนแคนตาลูปอย่างเงี้ยนะที่เยอะๆหน่อยนะครับ
ฮะ ฮ่า ฮ่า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  อืม
ใช่ค่ะใช่แคนตาลูปเยอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
อย่างนี้เท่ากับเราก็เปิดสวนเป็นพื้นที่เรียนรู้ให้คนมาท่องเที่ยวอะไรได้ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือเอ่อใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องเกษตรเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ การเกษตรการทำวิธีท
อืม
อ่า
ำอะไรยังไงอย่างเงี้ยเรื่องเกษตรเนี่ยก็คือจะแนะนำให้ได้ค่ะ
อ่า ครับ และนี่เป็นที่มาของการทำให้มีพิซซ่าในสวนสำหรับการให้บริการใช่ไหมเพราะมีคนมาเยอะๆมันก็โอ้หิวเนาะพอเดิน
<laughs> นึกว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่ง
<laughs> อันนี้อันนี้ก็ต้องสูตรของเราเองอ่า
ใช่ใช่เลย มาถึงก็หิวเลยค่ะก็คือลูกค้ามาถึงเขาก็
<laughs>
อยากแบบไม่มีน้ำเหรออะไร
เออ
เออ เออ
น้ำมีกินไหมมีแบบมีน้ำแบบ
น้ำพร้อมเลยนะอ่า
แม่ค้ามีอะไร
อืม
เราก็จะมีตัวเลือกมีน้ำมะนาวมีน้ำอ้อย แล้วก็มีอาหารด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่
เออกลายเป็นว่าพวกนี้จะกลายเป็นรายได้หลักของสวนมากกว่าด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่มันจะเป็นรายได้รายได้หลักของสวนเลย
เนื่องจากเข้าเป็นรายวันนะเนาะ
อืม ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วอยากจะรู้ตอนนี้เปิดเพจอะไรนะครับดูได้ที่ไหนนะ
เอ่อจะมีเปิดเอ่อมีเว็บไซต์นะคะก็คือเว็บไซต์ตอนนี้ก็คือมันมีอยู่ในเอ่อของ Google เนาะลอง search เข้าไปดูก็จะมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตนะคะ
อ่า
ครับ
ก็จะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเอ่ออยู่ที่ Facebook ค่ะ
อ่า
ครับ
Facebook ก็สวนมะนาวภูนิตาจังหวัดสระแก้วเลยค่ะ
อ่า
ครับผม
ใช่
ผมเข้ามาแล้วเห็นพรีเซนเตอร์คุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ใช่ค่ะใช่
อ่า
<laughs> ยืนแบบภาคภูมิใจมากยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เออที่ห้อยๆนี่คือต้นอะไรครับที่คุณแม่
ต้นอะไรเอ่ย
ต้นที่ที่แม่ยืนถือยืนจับอยู่ใช่ไหม
ยืน
ครับครับ
อ่า
ก็เรียกว่าเกล็ดลิ่นค่ะ
ครับ
อืม
มันคืออะไรฮะ
เกล็ดลิ่น
เป็นเป็นต้นเป็นต้นไม้นี่แหละค่ะแต่ว่าใบมันจะสวยมากเลยค่ะก็ไปไป
อืมเหมือนลิ้น
มาจากแถวแถวบ้านนี่แหละเอามาลองปลูกดู
อืม
อ๋
ค่ะ
ททานได้ใช่ไหมครับ
อ
ไม่ได้ค่ะทานได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะฮะฮะ
ไม้ประดับ
อ๋อ
อ๋อใช้ประดับฮะฮะ
นึกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตผลที่เอามาทานได้
ดูแนวโน้มแล้วระยะยาวต่อไปข้างหน้าสิบยี่สิบปีข้างหน้าเส้นทางเกษตรแบบนี้ยังรุ่งโรจน์อยู่ไหมครับคุณรัตดาวันประเมินยังไง
โอ้ยตอนเนี้ยตั้งแต่โควิดมาเนาะก็
อืมอืม
ครับ
ปัญหาเยอะก็คือเรื่องเรื่องของการขายของ drop ลงเยอะเลย
อืม
ครับ ฮะ
มันก็น่าจะเจอกันเกือบทุกที่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่แต่สวนเราหรอกแต่ก็คือเราก็
อืม
ยังดำเนินชีวิตอยู่ก็คือ
อืม
ยังต้องทำต้องกินต้องใช้อยู่เราก็อย่างเงี้ยแหละก็คือต้องเปิด
ทำไปก่อนแล้วค่อยปรับกันไปในอนาคตด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะอย่างอย่างเรามีแบล็คเบอร์รี่อย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ที่เราปลูก
อืม
ฮะ
แบล็คเบอร์รี่ของเราก็ ก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบเราขายเราขายเป็นต้นต้นพันธุ์นะคะ
ครับ
อืมก็คือมีกิ่งพันธุ์มีอะไรขายด้วย
ทำกิ่งตอน
ทุกอย่างเราจะขายผลด้วยขายพันธุ์ด้วยอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะทุกอย่างต้องต่อยอดได้
อ่าฮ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 ่า
ครับ อย่างอย่างน้อยที่สุดคือ
ต่อยอดได้มันก็มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
อ่า
กิจการดีๆมีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับคุณรัตวันครับ
ส่งกำลังใจกันด้วยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสคงได้ไปเที่ยวที่สวนกัน
ค่ะ
ครับผม
สักครั้งหนึ่ง
มาได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณรัตวันครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับคุณรัตวันพุ่มจันทร์หรือคุณต๋อยเจ้าของสวนมะนาวภูนิตาจังหวัดสระแก้วนะครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ฟัง
แนวทางจากเกษตรญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับถ้าสนใจนะครับ search สวนมะนาวภูนิตาจังหวัดสระแก้วเข้าไปที่เพจ
ครับ
Facebook ก็ได้นะ
ฮ่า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 
แล้วก็สอบถามรายละเอียดอยากไปเรียนรู้อยากไปท่องเที่ยวหรืออยากได้ผลิตผลผลิตภัณฑ์ก็เข้าไปพูดคุยกันในนั้นนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ
ครับผม ครับ